Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride, in my ride. Like 3-6. Now I'm feeling so fly, like a G6.
อ๋อ อ๋อนะฮะ โอเคนะฮะ วันนี้ ฝนตกจากสวรรค์นะบทที่1เราอยู่กับเกม The Sims 2 นะ Castaway นะฮะ หรือโดดเดี่ยว Story อะไรเนี่ย แล้วอื่นๆ เป็นไงบ้างเนี่ย พวกเขาน่าจะอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ฉันไม่อยากจะนึกอะไรพวกนั้นอีกแล้วล่ะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่ไม่เห็นเหมือนในโบชัวที่แนะนำรีสอร์ทหาคู่หรูๆเลย ฮะ นี่มันอะไรเนี่ย โอเคนะฮะ หากคุณต้องดูข้อมูลไอ้เชียงมึงเชียงมึง เก็บนะ เก็บ นี่คือ The Sims ย้ำนะว่าเป็น The Sims 2 Castaway Story นะฮะ เราก็ได้รับบทเป็นผู้ติดเกาะนะฮะ อะไรเนี่ย ขวานเล็กเหรอ อ๋อ อะไรเนี่ย ฉันจะตรวจให้ทั่วหาดเลย เผื่อจะมีอะไรที่พอใช้ประโยชน์ได้บ้าง ฉันจะเรียกนี่ว่าเกาะสวรรค์รับรองว่าไม่มีใคร อะไร ไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นในสถานที่ที่มีชื่อว่าสวรรค์แน่ๆ ไอ้เหี้ยอะไรของมึง โอ้ นะฮะ ขุดขุดขุด เจอเหี้ยอะไรไหม เจออะไรไหม มันคือหีบสมบัติจากเรือนี่นา อะไรเนี่ย ตอนนี้หีบสมบัติเพิ่งหยิบขึ้นมา ไหนวะ ต่อไป ต่อไป อะไร แล้วไงวะ เปิดหีบ คุณสามารถจะคลิกไอคอนโหมดเรื่องราวเพื่ออ่านบันทึกได้ตลอดเวลา ช่างมึง ความเหงามาก ฉันเหงามาก ฉันรู้ ฉันเขียนบันทึกประจำ แต่ถ้ามันแย่จริงการพูดคุยกับตัวเองทั้งวันทั้งคืนเนี่ย มันช่างเหน็ดเหนื่อยนะ หีบใบนี้เหมาะมากๆ สำหรับเก็บสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ฉันมีสมุดเก็บไว้แน่ๆ เปิดหีบ ศึกษาการทำอาหาร ตรวจปริมาณเสบียง เขียนไดอารี่ เปิดหีบดิ เปิดหีบ นะ แล้วก็หัดมาเล่นภาคนี้บ้างนะ เผื่อจะมีอะไรดีๆบ้างนะฮะ ไม่มีอะไรปิดหีบไปซะสัตว์ นะ แล้วไงต่อวะ อ๋อ เดี๋ยวน้ำมะพร้าว อะไร เตไปเตมา มองไปรอบๆ มองขอบฟ้า โอ้โห ขอบฟ้าพี่ตูนนะฮะ โอ้ ขึ้นไปปีนแล้ว อีเหี้ย เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย เราอยู่บนเรือสุดหรูนะ แล้วก็เกิดความระยำนะ เสือกล่มนะ เรือล่มนะ แล้วเราก็ติดเกาะเลยนะฮะ อ๋อ นี่แหละใช่เลย เดี๋ยวต้องหาเพิ่มอีกหน่อย เผื่อไว้ ข้าวหลังคงไม่รีบมากเกินไปหรอก อะไรก็แม่งก็ไม่รู้นะ เนี่ย เก็บมะพร้าว เก็บมะพร้าว ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เก็บ โอ้โห เก็บเยอะ เก็บเยอะ ไฟเป็นของจำเป็นมากเลยนะ มันก็ให้เราเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะ ดีว่ะแคสเกมนี้ คุณสามารถตรวจสอบว่า Sims ของคุณมีทรัพยากรอยู่มากแค่ไหน โดยดูจำนวนทรัพยากรตรงที่ถูกชี้โดยลูกศรสีแดง อ๋อ ก็มีของแค่นี้ อะไรก็ไม่มีอะไรนะฮะ อ๋อ อ๋อ เนี่ยครับ ไม่มีอะไรหรอก ไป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  ตีตีตี ตอนนี้คุณก็ได้เก็บทรัพยากรมาแล้ว อะไรเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยอ่านไม่ทันโน้ เสือกกดปิดไปอีก ได้เวลาเอาเศษไม้พวกนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วล่ะ โอ้เปเป เครื่องโกยขี้เถ้า ช่างมึง ช่างมึง นะฮะ แล้วไงต่อวะ จุดไฟนะ จุดไฟ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวปรับก่อน อาจจะเล่นไม่ค่อยคล่องนะ เพราะว่าไม่เคยเล่นเลยนะ โอเคนะ S เอาไว้นี่ เอาไว้นี่นะ จุดไฟ จุดไฟ สำเร็จ มึงเริ่มบ้าแล้วเนี่ย ตบมืออยู่คนเดียวเนี่ย อะไรเนี่ย สำเร็จแล้ว เห็นฝีมือนักจุดไฟตัวจริงหรือยัง อ้าวเหี้ย ให้มันได้อย่างงี้สิ นี่คงเข้าฤดูมรสุมแล้วนะ ต้องสร้างอะไรสักอย่างสำหรับเป็นที่หลบพายุแล้วล่ะ สร้างที่กำบัง เจริญละมึง เหี้ยตรงไหนสร้างได้บ้างวะ เอามาตั้งที่เด่นๆหน่อยดิ เฮ้ย เฮียสร้างได้แต่ที่เนี้ย โซฟาปรับมาต้องพักหน่อยแล้วล่ะพรุ่งนี้คงจะยุ่งน่าดู นี่มึงไม่รู้สึกเสียใจอะไรบ้างเลยเหรอมึงติดเกาะอยู่นะเนี่ยนั่ง อ๋อ แบบหนึ่ง ย้ายที่นี่มาใกล้ๆแล้วก็เผาบ้านตัวเองไปเลยนะ นอนหลับนอนหลับ มึงหลับแล้ว เอา เฮียอะไรเนี่ยอ๋อเข้าฉากมูวี่นะฮะ เอาแล้วตัวเฮียมาแล้ว เอากองสัตว์กองกู เอาแล้วไงมึงไอสัตว์เกาะนี้แม่งก็มีตัวเฮียแน่ โอ้ โอ้เอาไอสัตว์ลิง เนี่ย ลิงหน้าหมีเนี่ยสัตว์ จงจะมาทำอะไรหีบกู อย่า เลย นะฮะ มีฉากมูวี่นะโอเคก็ดีไปนะ โอ้มีกล้วยมีเปลือกกล้วย เปลือกมะพร้าวโอ้โหที่โดนกินไปแล้วนะฮะ มึงก็ยังหลับอยู่นะฮะ เอ้าเพิ่งจะสะดุ้ง บทที่2นะต้องรอดไปให้ได้นะฮะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เมื่อคืนมีอะไรเข้ามาหรือคนที่พักตอนหลับอยู่แน่ๆเลยอ่ะ โอ้โหเสียงกูหล่อมาก นะกูย้ายหีบเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับ พี่เกียจเดินนะครับ <laughs> นะครับ อ๋อ What the fuck เนี่ยทำหลุมใส่ขยะ ไอ้เหี้ยแล้วไงอ่ะ มันทำไงอ่ะ สับก่อนสับก่อนขอสับก่อน แม่งอย่างกับไมค์คราฟไอ้เหี้ยนะฮะ หลุม เครื่องโกยขี้เถ้า กองใบไม้ มันบอกให้ทำอะไรทำหลุมใส่ขยะ ฉันต้องหาวิธีกำจัดขยะเพราะฉันไม่อยากจะอยู่ท่ามกลางความสกปรก ถ้าจะสร้างหลุมขยะโปรดเลือก เปิดโหมดดูโหมดแลกเปลี่ยนแล้วเลือกเครื่องโกย ขี้เถ้าแล้วลากไปวางบนที่ที่ต้องการใส่ในพื้นที่ถ้าในแคตตาล็อกของคุณ ของทุกคนยังไม่มีเครื่องโกยขี้เถ้าคุณจะต้องสะสมทรัพยากรต่อไปจนกว่าจะมีเหี้ย กูต้องจัดการอย่างนี้เพื่อให้ได้ทรัพยากร สับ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 แม่งต้องการเท่าไหร่เนาะ ได้แล้วนะครับ โอเค อยู่ใกล้อยู่มึงอยู่ใกล้ๆกันเลยมึงอยู่ใกล้ๆมึงไม่ต้องจากกันไปนะฮะ กูขี้เกียจนะฮะ อ๋อ น่าจะทำความสะอาด หน่อยพวกสัตว์ป่าจะได้ไม่เข้ามาที่ในพักที่นี้อีกอะไรของแม่งไม่รู้นะครับ ปีถีไป อะไรทำความสะอาดที่พัก ทำไงอะ ทำไงวะที่นี่ฉันไม่มีที่ทิ้งขยะแล้วฉันจะได้ จัดการกับอะไรที่มันยุ่งเหยิงเหล่านี้เขานั้นถ้าจะทำความสะอาดที่พักให้ค้นหาเศษขยะ และ กะลามะพร้าวเน่าๆอ๋อ กูรู้แล้ว ตรงไหนว่ากะลามะพร้าว อ๋อนี่ไงฮะ ไอ้ลิงหน้าไอ้ลิงจังไรสัตว์ ก็เถอะกูเริ่มปวดขี้แล้วเนี่ย <laughs> ยังสกปรกอยู่เลยนี่หนาว่ายน้ำและทำความสะอาดร่างกายซะหน่อยดีกว่าแล้วก็ทำลายระบบนิเวศของน้ำด้วยกลิ่นเหม็นของตัวเองอีก ให้กูทำไงไอ้สัตว์ หยุดก่อนดีกว่าถ้าจะว่ายน้ำคลิกที่ทะเลแล้วเลือกว่ายที่นี่แล้วคุณจะเดินลุยน้ำไปเรื่อยๆจนลึกพอจะว่ายได้ ว่ายมาที่นี่แล้วกัน โอ้เปลี่ยนชุด โอ้ใสมาก เอาแล้วมึงเจออะไรเนี่ยตัดฉากมูฟวี่ ไม่ดีแล้วมึง ไม่มีอะไรนะ โอ้โหน้ำสีสวยมาก ได้ปลาอะไรมาบ้างโอ้มีปลาด้วยโอ้โห โอ้สวยสวย มีปลาเหลืออยู่ในทะเลเยอะเหลือเกินกำลังอยากจะได้มาลงท้องสักตัวพอดี ตรวจสอบตรวจสอบ ยังไงนะ ถ้าต้องการตกปลาคลิกที่น้ำทะเลตื้นๆแล้วเลือกจับปลาและถ้าตัวเลือกไม่ขึ้นมาในตอนแรกที่คุณคลิกที่ทะเลเราพยายามที่บริเวณอื่นตามแนวชายหาดดูอ๋อโอเคนะครับ จับปลา จับปลาไอสัตว์ตำตีนตัวเองมึงโง่มาก ไอ้เหี้ยควาย คุณมีซอสจิ้ม7รสบ้างไหม ไม่มีไปจับที่อื่นมึงพูดอยู่คนเดียวมึงบ้าแล้วนะเนี่ย ไอ้เหี้ยติดเกาะ2 วันมึงบ้าเลย อ๋อได้ปลามาแล้ว ซูชิเหรอไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าอะไรเนี่ย ยังไม่อยากไปสบายในที่แบบนี้หรอกน่าจะเอาอาหารที่จับได้มาปรุงให้สุกก่อนมึงคิดถูกอะมึงคิดถูก หมายเหตุถ้าจะเอาปลามาทำอาหารคลิกที่ครัวแบบโบราณแคมป์ไฟสำหรับมือใหม่แล้วเลือกจุด ไฟเมื่อคุณ ละมึง เครื่องครัวเครื่องครัว เตาย่าง เฮียอะไรนะไม่เข้าใจเว้ย แป๊บนึงนะฮะ โบราณ ที่ครัวแบบโบราณแคมป์ไฟสำหรับมือใหม่แล้วเลือกจุดไฟ เมื่อคุณได้ไฟโชติช่วงแล้ว คิดที่ครัวแบบโบราณ แหม จุดไฟจุดไฟ เล่นไม่เป็นเลยนะฮะ ทานอาหารกลางวัน ปลากำลังลวกโอ้โหย เอาละมึง มีของแดกแล้ว อ๋อโอ้เฮีย คุณทำงานชิ้นนี้พิเศษอะโอ้จอร์ด อบอุ่นอบอุ่นที่อบอุ่น อุ้ย what the โอเคนะตรวจสอบตรวจสอบ อ๋อโอ้ มันจะทำเป็นเรือวะ อะไรเนี่ยต้องลองไปแถวๆริมน้ำเพื่อดูเศษซากพวกนั้นให้ชัดๆหน่อยล่ะเนี่ยจะเอามาทำฐานแพได้ดีเชียวแต่ฉันต้องมีท่อนซุงมากกว่านี้ เก็บมาไงโง่ แล้วก็มาต่อไงเฮียวูเก่งนะ ชมตัวเองด้วยสัตว์ นะ โอเคมะมึงเดินมามึงเดินอ๋อมาบทที่3นะยังไม่เจอสิ่งที่ฉันมองหาฉันต้องการอะไรที่จะเอามาตัดไม้ไผ่นี่ได้ฉันคิดว่ามีดใหญ่น่าจะใช้ได้นะ อะไรวะ มึงตัดไม่ได้อะมึงจะหามีดจากไหนไอ้โง่ มาหาดูดีมีอะไรที่ใช้อะไรอะไรของมึงเนี่ยฮะ ไหนลองไปดูดีกว่าว่าขึ้นมันซัดอะไรใหม่ๆขึ้นมาโอ้โหย พูดอย่างกับมึง เฮียต้องให้ด่าไหมเนี่ยไอ้สัตว์ แหมซัดอะไรใหม่ๆมา อ๋อดูนี่ก็ได้ดีกว่าเฮียโง่ ถ้าจะหาเศษซากลองมอง หาหลังหามองหารังที่จมอยู่บนหาด ครึ่งหนึ่งบริเวณใกล้ฝั่งคลิกที่รังไม้แล้วเลือกขุดขึ้น รังไม้ รังไม้ไอสัตว์รังไม้อยู่ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนนะวะ เสด็จอยู่ไหน อยู่ไหนมึงอยู่ไหน อ๋ออ๋ออ๋อ เออ เอองงครับผมงงฮะ อ้าว
Flappy. Weblin.
สำรวจไม่ได้ไอ้สัตว์
Yeah. Saboom.
อะไรต้องหาไอ้ห่า โอ้ เอา ขุดลงไปในทราย ขุดลงไป ไอ้สัตว์กูเก่งตัดเลยฮะ ตัดอีกตัดอีกตัดไม่ให้หมด อย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ สำรวจ ซากเครื่องบินนะโอเคนะสำหรับผู้ชมนะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็พอแล้วนะฮะ ก็ไม่อยากเยอะมากเดี๋ยวต่อแน่ๆน่าจะต่อนะถ้าคนดูชอบนะ ก็อาจจะต่อเดินต่อไปนะซากเครื่องบินเนี่ยกำลังโหลดซากเครื่องบินโอเคนะสำหรับวันนี้เฮฮาแคชเชอร์กับเกม The Sims 2 Castaway Story นะฮะเราขอจบแต่เพียงเท่านี้ฮะสำหรับวันนี้ ให้ดูก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับโอ้เจอเครื่องบินซากเครื่องบินตกโอ้ซากเครื่องบินนี่ดูเก่าแก่ กว่าอายุฉันซะอีกสงสัยจังเลยว่ามันอยู่ที่นี่มันนานแค่ไหนแล้ว ต้องอะไร ต้องอยู่นี่อีกนานแค่ไหนกันเนี่ยให้ในห้องนักบินน่าจะมีวิทยุหรือ ผู้สัญญาณนะ ฉันไปลองดูหน่อยดีกว่าโอ้โหมึงรู้ถึงผู้สัญญาณเลยมึงเก่งมากเลยนะไอ้เฮียเนี่ย โอเคนะฮะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้านะฮะโอเคนะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ